สั่งให้หนูไปอยู่กิจกรรมนักเรียนไปอยู่ฝ่ายปกครองดูแลพฤติกรรมเด็ก เราจะทำไง
เราก็จัดกิจกรรมเลยค่ะอาจารย์ที่ พัฒนาด้าน ความประพฤติของเด็กอะค่ะให้เขาสามารถอยู่ในสังคมได้
ทำให้เขามีคุณภาพ
ใช่
ทำให้เขาภาคภูมิใจจดเลย กิจกรรมฝ่ายปกครองสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสร้างความภาคภูมิใจให้เด็กในตนเอง เพราะถ้าเด็กมีความภาคภูมิใจ มีงาน มี ความรับผิดชอบเด็กเขาจะทำไม เขาจะภูมิใจในตัวเขาพอเขาภูมิใจในตัวเขาเขาจะไป สร้างเรื่องให้เป็นจุดเด่นไหมไม่ เขาจะทำให้งานของเขาเป็นไงดูดีเขาจะไม่ไปทะเลาะกับใครเพื่อที่จะให้ครูเอาใจเขาผู้ปกครองมาโรงเรียนเพราะผู้ปกครองไม่เคยสนใจฉันจะต้องทำอะไรก็ได้ให้ผู้ปกครองสนใจฉันฉันจะทำไงก็ได้ให้ครูประจำชั้นรักฉัน แต่ต่อไปนี้ทุกคนมีหน้าที่นะทุกคนทำหน้าที่แล้วทุกคนก็เก่งทุกคนนะแต่เก่งกันคนละเรื่องเอาวันนี้คนนี้ทำไอ้นี่นะเอาไหนใครชอบอะไรมาคุณครูว่าเอางั้นหนูไปทำเป็นหัวหน้ากลุ่มนี้นะเข้าใจยัง เพราะฉะนั้นกระบวนการทุกอย่างเราถือว่ามันคือ process มันถือว่าเป็น skill ถูกไหมทั้ง process ทั้ง skill เนี่ยมันได้อะไร มันได้ข้างใน มันได้ข้างในและถ้าเราให้ข้างในเขาในแง่ของคุณธรรมจริยธรรมเขาจะยิ่งทำไมคะ เขาก็จะยิ่งภาคภูมิใจเขาก็จะค่อยๆซึมซับเขาก็จะค่อยๆไม่ทำตัวให้เด่นออกมา โดดเด่น จนไปทำอะไรที่ผิดพลาดแต่จะไปโดดเด่นในทางที่ดี เข้าใจเนาะใครเก่งกีฬาก็ส่งเสริมเขาไม่ใช่บอกว่าเอาเด็กเรียนดีมาไอ้พวกนักกีฬาไปนั่งข้างหลังก่อนเดี๋ยวครูค่อยใครไม่เข้าใจแล้วค่อยมาหาครูไม่ได้ทางนี้เสร็จแล้วนะนี่ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวนะกิจกรรมครูจะมีเวลาให้เธอนะนักฟุตบอลมานะนั่นนี่นั่นเข้าใจยังหรือหาคนไปดูแลเขาเพื่อให้เขามีความรู้สึกว่าคุณครูไม่ได้ทอดทิ้ง นะคะอันนี้คือกิจกรรม ทีนี้ข้อที่3ลักษณะของกิจกรรมนะฮะ ในโรงเรียนเนี่ยลักษณะของกิจกรรมในโรงเรียนเป็นยังไงบ้างกิจกรรมในโรงเรียน เอาจริงๆเอาที่ผ่านประสบมาเนี่ยกิจกรรมในโรงเรียนของเรามันมีลักษณะกิจกรรมเป็นยังไงซึ่งแต่ละโรงเรียนอาจจะดีไซน์ไม่เหมือนกันแต่ด้วยกฎของโรงเรียนมันจะมีกิจกรรมบังคับถูกป่ะ ถูกไหมโรงเรียนเราอะไรคือกิจกรรมบังคับ
กีฬาสี กิจกรรม
โครงสร้างของกิจกรรมก่อน โครงสร้างของกิจกรรมไอ้ตัวนี้คือโครงงานโครงการเนาะเอาโครงสร้างของกิจกรรมเนี่ยโครงสร้างกิจกรรมก็จะมีลูกเสือที่เป็น วิชาบังคับใช่ไหม
ตามหลัก
ตามหลักสูตรโครงสร้าง ที่บังคับตามหลักสูตรแล้วก็โครงสร้าง ให้เลือก ถูกไหมฮะก็จะมีชุมนุมถูกไหมแต่ไอ้โครงสร้างชุมนุมเนี่ยเดี๋ยวครูขออนุญาตว่าพอเรามี2โครงสร้างเนี่ยโครงสร้างที่บังคับคือต้องมีผมผอะไรได้ต้องผ่านเนาะเป็นรอดอเป็นอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็มีโครงสร้างพิเศษที่เป็นชุมนุมที่คุณครูจัดขึ้นมาถูกปะ คุณครูดีไซน์ขึ้นมาว่าคุณครูมีทักษะตัวนี้นะแล้วหาเด็กมาให้ครบหรือห้องเนี้ย จะต้องเรียนแบบที่ครูอยากสอนเพราะครูเก่งเรื่องทำกระทง ครูก็เลยบอกเด็กทั้งห้องเนี้ยแกจะไปต้องทำกระทงขาย เพราะว่าทำอย่างอื่นครูทำไม่เป็น มันใครเข้ามาชั่วโมงครูผ่านหมด ไอเด็กคนนี้มันอยากจะไปเล่นดนตรีแนวแนวแนวใช่ไหมในขณะที่อีกห้องนึงอุ๊ยเล่นดนตรีแต่เราไม่ได้เพราะว่าครูเขาสั่งห้าม ให้อยู่ในทีมเดียวกันไหนโรงเรียนไหนเป็นแบบนี้ยกมือ
สมัยเรียนครับ
สมัยเรียนแล้วตอนนี้โรงเรียนเราเป็นไง ให้เลือกแล้วคุณให้เด็กไปตามห้องที่คุณครูสอนตามวิชาโอเค เด็กคนไหนไปไม่ถึงไม่ทัน ก็ต้องไปเลือกชุมนุมอื่นที่ตัวเองไม่ชอบถูกไหมก็ดันทำไปเถอะให้เสร็จไปก่อนเนาะเดี๋ยวปีหน้าวิ่งมาใหม่นะหนูใครอยากมาเรียนกับครูนะมาเร็วๆนะครูก็อยากเอาเธอมาเป็นลูกน้องเหมือนกัน ในเวลาเดียวกันบางทีไปเพราะชอบคุณครูไม่ได้ชอบงาน ไปเพราะเห็นว่าห้องนี้จริงๆไม่ค่อยได้เรียนอะไรหรอก ถูกไหมผู้ครูใจดีเดี๋ยวก็ผ่านแล้วไม่ต้องมาก็ได้ละ สิ่งเหล่านี้ถามว่ามันเกิดการเกิดทักษะหรือความจริงที่เราอยากจะปั้นเด็กไหม ไม่เกิดเพราะอะไร เพราะอะไรคะ เพราะมันทำไปตามระบบ เพราะมันทำไปตามประเพณี ผู้ย้อนกลับไปที่สวนกุหลาบ เขาทำประมาณ 2,500 นึกภาพมาแล้วนี่60 ปีประมาณ 2,500 เนี่ยเมื่อ อะไรล่ะนโยบายกระทรวงศึกษาตอนนั้นเนี่ยเอาหลักสูตรของอเมริกันเข้ามาเนาะ 2,500 แต่ก่อนมันจะใช้หลักสูตรอังกฤษนะต่อมาก็อเมริกันเมื่อหลักสูตรอเมริกันเข้ามาเนี่ย เขาจะให้โอกาสเด็กนึกภาพว่าคนอเมริกันเขาก็จะให้สิทธิเสรีภาพก็ให้เด็กทำชุมนุม นี่สวนกุหลาบนะเพราะนั้นพอเด็กทำชุมนุมปั๊บตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทุกคนก็ใครอยากทำก็ทำใครไม่อยากทำก็ไปเล่นกีฬาไปอะไรทุกคนก็มีเวลาคนอยากทำก็ไปหา มุมที่ทำเป็นชุมนุมตัวเองมีประธานมีอะไรต่างๆพอ 2516 6 14 ตุลา 16 เด็กก็ไปรวมกลุ่มทางการเมือง เด็กพวกนี้ก็รุ่นพี่ก็กลายเป็นประธานชุมนุมก็พากันไปเล่นการเมืองพอ 2506 6/19 นะ เด็กก็เอาพี่ๆมหาลัยก็มาควักเอาเด็กจากในโรงเรียนสวนกุหลาบ ไปนั่งประท้วงที่ธรรมศาสตร์หรือจะเข้ามาใส่ความคิดทางการเมืองอะไรก็ตามนโยบายของกระทรวงก็ถูกเปลี่ยนไป 2523 นะ นี่อันนี้คือการเมืองเลยนะนี่คือประเทศเลยนะ เห็นว่าถ้าให้เด็กดูแลเด็กกันเอง จะทำให้เด็กพาเด็กไปในทางที่ไม่ถูกคุณครูก็จะดูแลเด็กไม่ได้ ออกกฎ ของกระทรวงขึ้นมาเป็นพระราชบัญญัติกิจกรรมนักเรียน บังคับให้ ทุกคนเด็กทุกคนต้องมีครูประจำ เพื่อควบคุมพฤติกรรม อันนี้สำคัญนะอันนี้คือประวัติศาสตร์ชาติไทย เมื่อมันเป็นเช่นนั้นณวันนั้นเป็นต้นมาทุกโรงเรียนเลยถูกบังคับว่าทุกโรงเรียนครูจะต้องคุมเด็ก ให้ขึ้นเป็นชุมนุมต่างๆจะถึงจะเป็นชุมนุมเลือกก็ตามแต่เด็กต้องลงชุมนุม วงเล็บ บังคับไม่งั้นไม่ผ่านแต่สวนกุหลาบไม่บังคับนับแต่นั้นมาถึงนี้ก็ไม่มีวิธีนี้ ยังคงใช้มาตรการเดิมคือใครอยากอยู่ชุมนุมไหนไปอยู่ ไม่มีการคิดคะแนนผ่านไม่ผ่าน อันนี้ผิดแต่ทำเพราะอันนี้คืออิสระ เด็กเอ้าอาจารย์แล้วไอ้คนที่มันเหลือไงมันก็อยากจะวิ่งอะไรก็ไปวิ่งสิกีฬาก็ไปเล่นบอลลูนู้เล่นนู้นจะไปนั่งหมากก๊กหมากเกาะจนในที่สุดไอ้โก๊ะไอ้หมากเก็บ หมากลุกหรืออะไรต่างๆเนี่ยเกิดเป็นทีมขึ้นมาก็ไปขอเปิดเป็นชุมนุมเด็กตั้งแต่10คน20คนขึ้นไปถ้ารวมกลุ่มกันมีประธานไปบอกคณะกรรมการนักเรียนแล้วหาที่ปรึกษาให้ได้ คณะกรรมการนักเรียนอนุมัติ มีที่ปรึกษาแล้วมีคนแล้ว มีกฎกติกาแล้วตั้งชุมนุมได้ เพราะฉะนั้นชุมนุมเดี๋ยวเธอไปดูที่โรงเรียนมันจะมีกิจกรรมมากมายมหาศาลณวันนั้นนะณวันนั้นนะแต่วันนี้อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมากไปอ่ะทีนี้ข้อที่2ว่าด้วยเรื่องชุมนุมเนี่ย ชุมนุมจะแบ่งออกเป็น คือครูแบ่งตามความคิดครูนะเป็น3รูปแบบ1ชุมนุมทางวิชาการ ชุมนุมทางวิชาการครูคิดว่าทุกโรงเรียนมีเช่นชุมนุมคณิตศาสตร์ชุมนุมวิทยาศาสตร์ชุมนุมสังคม มีไหมชื่อพวกนี้มีไหม ชุมนุมนาฏศิลป์ชุมนุมดนตรีไทยพวกนี้คือเป็นหนึ่งใน วิชาการที่ ของสวนกุหลาบนะที่หมวดวิชายังลงมาดูแล ควบคุมพฤติกรรมหรือวิธีการนี้ครูยกตัวอย่างเช่นหมวดวิทยาศาสตร์แต่ไหนแต่ไรมาเด็กเก่งมากแต่เขาก็ยังมีหัวหน้าหมวดหรือมีคุณครูที่ปรึกษาชุมนุมคณิตศาสตร์เนี่ยจัดการเขาเรียกอบรมทั่วประเทศ ให้เด็กมาอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรล่ะ มาสอบแล้วก็เด็กก็มาทำข้อสอบเองอะไรต่างเด็กเขาพวกนี้ก็จบออกมาเขาเก่งมากทำหนังสือขายทำอะไรขายมาทำไมสวนกุหลาบเขาถึงเด็กเขาถึงได้แบบเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่สำคัญเพราะเขาปล่อยให้เด็กคิดดีไซน์ทำเองโดยมีครูเป็นผู้ดูแล นะไม่ได้ครูเป็นผู้บังคับแต่ครูเป็นผู้ดูแลให้คำสนับสนุนปรึกษาเดี๋ยวจะอธิบายว่าคุณลักษณะของตรงนี้เป็นยังไงแล้วพอเธอไปดูที่สวนกุหลาบ ทุกวันนี้อาจจะไม่เหมือนที่ครูพูดแต่ครูกำลังพูดในยุคที่ครูเป็นผู้ดูแลเนาะทุกวันนี้ก็อาจจะ อิสระเพราะว่าคนที่จะเป็นหัวหน้ากิจกรรมคนนี้ก็คือลูกศิษย์ ทีนี้ เมื่อกี้เราพูดอะไรข้อที่1เป็นวิชาการข้อที่2เป็น ชุมนุมประเภท อิสระ นะฮะ ชุมนุมคำว่าชุมนุมที่เป็นประเภทอิสระก็คือ ทักษะชีวิต นะเป็นชุมนุมทักษะชีวิตอย่างที่เราบอกว่าร้อยมาลัยคือกลุ่มของเขาอะนะกลุ่มของเขาหรือกลุ่มของครูที่อยากจะให้เด็กเนี่ยมีอาชีพนั้นก็ได้หรืออยากให้เด็กมีความรู้เรื่องนั้นก็ได้นะฮะเขาก็ตั้งชื่อชุมนุมขึ้นมาตาม วิชาชีพนะหรือตามลักษณะตรงนั้นใช่ไหมคะอย่างเช่นเจียกระจก อย่างเช่นสวนนนท์เขาก็จะให้เด็กมา เจียหัดฝึกเจียกระจกเพื่อที่จะเอาไปภาพอะไรขึ้นมามันก็เป็นศิลปะประกอบกับวิชาชีพได้เลยเพราะฉะนั้นเด็กก็จะสามารถมีอิสระทั้งอาชีพแล้วก็อิสระทั้งความคิดแล้วก็ทำงานร่วมกันได้ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็ประเภทสร้างสรรค์ นะฮะ กิจกรรมชุมนุมประเภทสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นเด็กที่ชุมนุมประเภทสร้างสรรค์เนี่ยอะไรก็ได้ที่เขาคิดว่าการ์ตูนเนี้ย เด็กพวกนี้ชอบการ์ตูนมากเลยก็มารวมกลุ่มกันวาดการ์ตูนขายหรือวาดการ์ตูนสนุกสนุกแล้วออกเป็น paper นะฮะหรือทำหนังสือพิมพ์นะแต่ตอนนั้นเนี่ยพูดถึงเรื่องพอดีเมื่อกี้อาจารย์เขาเอ่ยเรื่องหนังสือพิมพ์ขึ้นมา ตอนนั้นครูทำงานเป็นหัวหน้างานประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะสอนด้วยทำงานหัวหน้าประชาสัมพันธ์แล้วเป็นที่ปรึกษาหลายๆชั่วโมง ก็ เป็นโรงเรียนแรกที่สร้างเด็ก เป็นโรงเรียนแรกตอนนั้นนโยบายของกระทรวงศึกษาเพิ่งจะเปิดให้มีคำว่าประชาสัมพันธ์โรงเรียน แต่ก่อนไม่มีเนาะมันไม่จำเป็นแต่พอหลังมาเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าการที่จะสื่อสารประชาสัมพันธ์คือการสื่อสารไปถึงผู้ปกครองและชุมชน จดไว้ งานประชาสัมพันธ์คืองานหน้าตาของโรงเรียน งานประชาสัมพันธ์คือด่านแรก งานประชาสัมพันธ์คือด่านแรกที่ผู้บริหารต้องให้ความสำคัญ เพราะคือการสื่อสารแทน ผู้บริหารกับชุมชนผู้บริหารกับครูผู้บริหารกับผู้ปกครองผู้บริหารกับนักเรียนเพราะฉะนั้นงานประชาสัมพันธ์จึงเป็นหัวใจสำคัญตั้งแต่คุณก้าวเท้าเข้ามาในโรงเรียน นะมันก็จะมีห้องอันนี้ครูพูดสำหรับครูนะแต่บางโรงเรียนเขามาถึงปั๊บเขาก็จะเข้าห้องปกครองก่อนใช่ไหมหน้าประตูพอไปมาเพราะเขาเรียกใครเรียกผู้ปกครองมาดูแลเด็กหรือเด็กออกไปแล้วก็เอาเข้าห้องนี้ไว้ก่อนแต่จริงๆด่านแรกที่ผู้ปกครองควรจะเข้ามาหรือใครจะเข้ามาก็คือมาพบประชาสัมพันธ์ก่อนมีอะไรคะต้องการจะพบใครคะเขาจะมีกฎกติกาอยู่ประกาศเสียงเรียกเลิกอะไรมันก็อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วคนนี้จะต้องมีทัศนคติที่ดีต่อโรงเรียน เพราะคุณจะต้องทำ paper คุณจะต้องทำหนังสือโรงเรียนคุณจะต้อง announce เพื่อโรงเรียนถูกไหม เวลามีสื่อมวลชนมาคุณก็จะต้องทำ press release ถูกไหมว่างานนี้คืออะไรเป็นยังไงคือครูพูดเนี่ยนะบางทีมันอาจจะบอกเฮ้ยของหนูไม่เห็นต้องมีอะไรอะไร อันนี้ครูกำลังเล่าประสบการณ์ เพราะต่อไปในอนาคตเราไปเป็นผู้บริหารเราอาจจะเอาแนวนี้ก็มันก็ดีเหมือนกันนะเพราะมันเป็นรูปเป็นร่างเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันมีประโยชน์ พองานประชาสัมพันธ์เนี่ย ครูก็เลยให้จริงๆอ่ะมันเกิดจากความบังเอิญด้วยพอเรามีกลุ่มงานปั๊บก็มีเด็กมาช่วย พี่คนนี้ต่อไปเขาก็ไปทำงานอสมทนะมีเด็กม.6 ขึ้นมาช่วยมาขออาจารย์เดี๋ยวผมช่วยประกาศอ่ะโอเคงั้นเธออยู่หน้าห้องถูกห้องประกาศนะใครมาก็เอาเอกระดาษเขียนเขียนเสร็จเขาก็จะเป็นคนประกาศให้ จากทัศนคติจากวิธีการทำงานของเขาสุดท้ายเขาก็ประสบความสำเร็จคือไปเรียนวารสารศาสตร์ และเขาก็เข้าทำงานในมหาลัย อันนี้คือจุดเริ่มต้นของการทำไมเราต้องสร้างเด็ก เพราะเราทำงานไม่ไหวถูกไหม แต่เด็กคือพลังจำไว้เด็กคือพลังแล้วพลังของเขามันเหลือ แล้วเขาก็พยายามจะแสวงหาอะไรที่เขาจะเอาพลังออก บางคนไปออกในทางที่ผิดเพราะไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนถูกปะ ครูก็โอเคจัดกลุ่มเหมือนชุมนุมแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ตั้งเป็นชุมนุมก็เป็นนักเรียนประชาสัมพันธ์แล้วครูก็บอกว่า มันเป็นหลักสูตรใหม่นะครูก็ต้องมาอบรมนักเรียนก็ต้องอบรมครูอบรมอะไรครูอบรมงานประชาสัมพันธ์มีประโยชน์อะไรมีขั้นตอนอะไรก็ไปเชิญ ประชาสัมพันธ์ของประเทศ กรมประชาสัมพันธ์มาอบรม ในกลุ่มโรงเรียนก็มาเข้ามาให้ครูอบรมด้วยสุดท้ายครูบอกเฮ้ยเด็กมันก็ต้องรู้นะก็ไปเชิญนักคิดนักเขียนนักหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆเข้าค่ายเด็กเข้าห้องโสตนี่แหละ อยู่ในห้องโสตโรงเรียนเนี้ยแต่เอานักวิชาการเอาอะไรๆมาพูดให้เขาเป็น stakeholder ฟังว่าทำอะไรๆหนังสือพิมพ์มติชนอะไรๆตัด ให้กลางคืนนี้ทั้งคืนทำหนังสือพิมพ์เช้าขึ้นมาเอามาแข่งกัน 3-4 กลุ่ม เขียนอะไรก็ได้ทำคอลัมน์อะไรก็ได้ให้ออกมาเป็น paper แล้วสุดท้ายพวกเขาก็ เอามือเอาวาดรูปอะไรก็ได้แปะในคืนนั้นมาแล้วสุดท้ายเขาก็ทำสำเร็จ นับแต่นั้นมาเราก็เลยเกิดหนังสือพิมพ์โรงเรียน ขาย 2.50 บาทจาก2 บาท ค่าพิมพ์ตอนนั้นก็ประมาณ 2,000 บาทนะ เท่ากับ100 เล่มหรืออะไรเนี่ย แล้วก็ขาย แล้วมันเราไม่แค่นั้นเราคิดให้เด็กเนี่ยไปหาสมาชิกจากห้องต่างๆรู้เลยว่าฉันมีตลาดม.1 กี่เล่มม.2 กี่เล่ม